ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน มีคำโบราณกล่าวไว้ว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นานนั้น ลูกคงเคยได้ยิน คำนี้บอกให้เรารู้ว่า ความซื่อหรือความซื่อสัตย์นั้น จะกินจะใช้อย่างไรก็ไม่มีวันหมด ดีกว่าเงินทอง เงินทอง กินไปใช้ไป ก็หมดไปเรื่อยๆ แต่ความซื่อสัตย์ กินไม่มีวันหมด คือ ถึงเงินทองไม่มี ก็อาจใช้ความซื่อสัตย์ไปขอหยิบขอยืมคนอื่นได้ คนให้ยืมเขาก็เต็มใจให้ เพราะ เราซื่อสัตย์ต่อเขา ไม่ได้คิดคดโกงเขาแต่อย่างใด แต่ถ้าเราไม่ซื่อต่อเขา คดโกงเขา เขาก็ให้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ตัวเองก็จะลำบากไปตลอด คนเราอยู่กับใคร ทำงานกับใคร ก็น่าที่จะซื่อสัตย์ต่อเขา ต่องานที่ทำ และต่อคำพูดของตนเองด้วยนะครับ อันความซื่อสัตย์นั้น ก็คือความจริงใจนั่นเอง ปากกับใจตรงกัน คำพูด กับการกระทำก็ตรงกัน ไม่คดในข้อ งอในกระดูก ความซื่อสัตย์นี้เป็นอมตะ กินไม่หมด กินได้ตลอดไป เพราะ คนอื่นเขาไว้ใจ ลูกควรมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ สุจริต ซื่อตรง เป็นคนตรงไปตรงมา ทำอะไร ก็ยึดความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง แม้จะได้ผลประโยชน์ตอบแทนน้อย ก็อย่าทิ้งความดีข้อนี้นะครับ ใครจะเห็นว่าการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนั้น โดยเฉพาะ นายจ้าง หรือราชการ ได้เป็นความฉลาด ก็ช่างเขา ใครเขาจะหาว่าเราโง่ เราเซ่ออย่างไรก็อย่าไปคิดมาก เราอย่าไปคิดอย่างคนอื่นเขา เพราะหากเราไม่ซื่อสัตย์ ไปทำผิดอะไรเข้า ถูกจับได้ขึ้นมา คนที่ว่าเราโง่ คนที่ยุให้เราทำผิดนั้น เขาไม่มาช่วยเหลือเราหรอกนะครับ เราจะต้องรับโทษ รับผิดไปตามลำพัง ถ้าทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ในเบื้องต้นเราอาจจะลำบาก แต่ก็สบายใจ ในภายหลัง เราก็ไม่ต้องได้รับทุกโทษอะไรตลอดไป ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งมงคลกับตนเอง การซื่อสัตย์สุจริตนั้นถือเป็นคุณธรรมประจำใจของคนแต่ละคนที่สามารถทำได้นะครับ และก็มีอีกคำหนึ่งคือ น้ำใจมีค่ากว่าน้ำเงิน สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อลูกไปรับราชการหรือไปรับจ้างเขาทำงานอะไรก็ตาม ก็จงทำงานนั้นให้เต็มที่ เต็มกำลังสามารถ ให้คุ้มกับเงินเดือนหรือค่าจ้างของเขา หากจะทำให้เกินกว่าเงินเดือนหรือค่าจ้างนั้นได้ก็ยิ่งจะดีนะครับ อย่าทำงานเพียงเพื่อให้ได้เงินอย่างเดียว อย่าคิดแต่เพียงให้ได้งานเสร็จๆไป เท่านั้น ควรทำงานเพื่อให้ได้งานที่ดีด้วย จึงจะเหมาะสม คนเราควรเป็นคนที่มีน้ำใจ อย่าเป็นคนแล้งน้ำใจนะครับ คนที่ทำงานเกินค่าของเงินตอบแทนด้วยความเต็มใจนั้น แสดงถึงจิตใจที่ไม่เอารัด เอาเปรียบเขา แม้จะเสียเวลาอีกสักนิด แต่งานออกมาดี มันจะเป็นความภาคภูมิใจของตัวเราเองนะครับ ความภาคภูมิใจอย่างนี้แหละ ที่จะหล่อเลี้ยงหัวใจของเราให้ชุ่มชื้นเบิกบานอยู่เสมอ ซึ่งไม่อาจซื้อหาได้จากที่ไหน นอกจากจะได้จากความมีน้ำใจของเราเอง เมื่อใจมีน้ำใจ ใจก็มีน้ำหล่อเลี้ยงให้ชุ่มชื้น ก็มีแค่นี้แหละครับ ผิดกับคนที่แล้งน้ำใจ นอกจากจะไม่มีสิ่งที่ความภาคภูมิใจแล้ว จิตใจของเขาจะแห้งผาก เหมือนน้ำที่แห้งแล้ง ขอให้ลูกฝึกความเป็นคนดีมีน้ำใจเข้าไว้นะลูก เรื่องอย่างนี้อย่าถือว่าเป็นการได้เปรียบเสียเปรียบเลย แต่ให้ถือว่าเป็นเรื่องของการมีน้ำใจที่จะพึงมีให้แก่กัน เพื่อจะอยู่ทำงานด้วยกันนานๆ ในที่สุดแล้ว น้ำใจย่อมมีค่ากว่าน้ำเงินนะลูกนะ นี่ก็เป็นคำสอนสิ่งที่ดี ให้ทุกคนปฏิบัติในสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่ดีๆนั้นจะตอบแทนเราในภายภาคหน้า หรือจะสั่งสมบุญไปสู่อนาคตได้นะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ